มาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิรวมแล้วของอยู่ในโลก มีของสี่อย่างเท่านั้น มีธาตุทั้งสี่มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมรวมกันอยู่ในก้อนสกุลอยู่ในตนตัวของพวกเรานี่ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจะมาสั่งมาสอนพวกเรานี่ มาสั่งมาสอนพวกเราให้พวกเราให้รู้จักมารดาให้รู้จักบิดาให้รู้จักคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี่ เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านก็มีพระมารดาเหมือนกันแล้วก็พระบิดาเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะโมนี่นะหมายถึงมารดาโมนี่หมายถึงบิดานี่ว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บางคนจะไม่เข้าใจว่าธาตุน้ำมารดาอยู่ตรงไหนอยู่กับเราอยู่ตรงไหน อยู่กับพวกเราก็มีน้ำดีน้ำเสลดน้ำหนองน้ำเลือดน้ำเหงื่อน้ำข้นน้ำลายน้ำมูดน้ำขี้ข้อน้ำมูดนี่เป็นสมบัติของมารดาของใครของเรา สมบัติของบิดาก็มี ผมขนเล็บฟันหนังเยื่ออินกระดูกเยื่อในกระดูกตับปอดไส้น้อยไส้ใหญ่อาหารใหม่อาหารเก่านี่เป็นสมบัติของบิดา ที่นี่ธาตุไฟที่นี่ ธาตุไฟก็ ไฟยังกายให้อบอุ่นไฟยังกายให้ทรุดโทรมไฟยังกายให้กระวนกระวายไฟเผาอาหารให้ย่อย ธาตุลม ลมพัดขึ้นเบื้องบนตั้งแต่พื้นเท้าขึ้นไปถึงศีรษะลมในท้องลมในไส้ลมพัดไปตามตัวลมหายใจเข้าออก มีเท่านี้โลกนี่หมดทั้งโลกทั้งใกล้ทั้งไกลมีของสี่อย่างเดียวที่นี่ที่มองเห็นด้วยตาเนื้อของเราธรรมดาธรรมดานี่มีแต่น้ำกับดิน ไฟก็ไม่มีตัวมีไฟก็เป็นนามธรรมไม่มีตนมีตัว ลมก็เป็นนามธรรมไม่มีตนมีตนมีตนมีตัวเมื่อ เวลา เวทนามาเกิดขึ้นทั้งสุขทั้งทุกข์นี่ หน่อย ผู้ที่รู้สุขรู้ทุกข์ก็คือดวงจิตดวงใจของพวกเราที่นี่ธาตุน้ำเขาก็ไม่รู้สุขรู้ทุกข์ไม่รู้จักเจ็บจักปวด ดินก็ไม่รู้จักสุขจักทุกข์ไม่รู้จักเจ็บจักปวดไฟก็ไม่รู้จักสุขจักทุกข์ไม่รู้จักเจ็บจักปวดลมก็ไม่รู้จักสุขไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักเจ็บจักปวดเพราะฉะนั้นผู้ที่รู้สุขรู้ทุกข์ก็คือจิตใจของพวกเราที่นี่เมื่อทุกข์จะเกิดขึ้น เวทนาจะเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นเพราะอะไร มันเกิดขึ้นเพราะปัจจัย ให้เกิดสุขกับทุกข์ปัจจัยให้เกิดสุขกับทุกข์คืออะไรก็คือธาตุทั้งสี่นี่แหละ มันแปรปรวนมันไม่สามัคคีกันอย่างใดอย่างหนึ่งบกพร่องอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็ได้โผล่หน้าขึ้นมาให้ดูเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึง ให้พวกเรานี่สนใจดูถ้าอยากพ้นทุกข์นี่ หาหนทางหาจังว่า ท่าน พระพุทธเจ้าสามารถ เทศนาให้พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ฟังนั่นมรรคทั้งแปดสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิคำที่ว่าสัมมาสัมมาแต่แปลว่าหนทางที่ชอบสัมมาทิฏฐิปัญญาอันเห็นชอบ เห็นอะไรที่นี่ เห็นอริยสัจธรรมทั้งสี่อริยสัจธรรมทั้งสี่นี่พระพุทธเจ้าและพระอริยเจ้าเสด็จเข้าสู่พระปรินิพพานไปแล้วนะ อริยสัจธรรมทั้งสี่อยู่ที่ไหน ในปัจจุบัน ตกลงกันอยู่กับพวกเราอยู่ที่ไหนอยู่ที่กายของพวกเราเนี่ยอยู่ที่จิตใจของพวกเรานี่แหละเพราะจึงว่า อริยสัจธรรมทั้งสี่คืออะไรหรอคือทุกข์หนึ่ง สมุทัยเหตุให้ทุกข์เกิดที่หนึ่งนิโรธคือความดับทุกข์ที่หนึ่งเนี่ย ทุกข์พระพุทธเจ้าบอกทุกข์ควรกำหนดรู้ สมุทัยเหตุให้ทุกข์เกิดควรละจะถามว่า ตัวสมุทัยอยู่ที่ไหนเหตุให้ทุกข์เกิด ก้อนสกลกายของพวกเราต้นตัวหมดทุกก้อนนี่แหละก้อนสมุทัย ก้อนเหตุทุกข์เกิด ที่นี่เมื่อจิตใครก็ตาม ผ่านทุกข์ก็ผ่านเหตุให้ทุกข์เกิดเข้าไป สงบนิ่งเข้าไปจิตใจว่างไม่มีอะไร เหลือแต่ความว่างของจิตของใจเหลือแต่ดวงรู้ นั่น ถ้ามันลึกเข้าไปถึงขั้นอัปปนาสมาธิท่านให้ชื่อให้นามว่านิโรธคือความดับทุกข์นี่ ที่นี่ที่มันดับชั่วคราวชั่วระยะชั่วขณะนี่ท่านก็ให้ชื่อให้นามว่าจิตมันสงบเข้าไปเมื่อสงบเข้าไปลึกๆเข้าไปจริงๆไปถึงอัปปนาสมาธินั่นแหละเมื่อจิตถอนขึ้นมา มันจะมีความรู้สึกว่า ร่างกายกับจิตใจเนี่ยจะแยกกันทันทีไม่มีใครบอกจะรู้เองเห็นเองปัจจตังนี่ ว่า ร่างกาย มันเป็นธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลม ส่วนจิตใจมันเป็นนามธรรมคือดวงรู้แต่ในปัจจุบันนี้มันไม่เป็นดวงรู้มันเป็นดวงหลงอยู่มันหลงอะไรที่นี่มันหลงตน เมื่อมันไม่เห็นตนมันก็ไม่ยึดเอาดินเอาน้ำเอาไฟเอาลมนี่ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลสุดท้ายก็เลยจิตใจของพวกเราเนี่ยเลยไปเป็นดินไปเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมไม่รู้เนื้อรู้ตัว เพราะฉะนั้นมันติดหนัก เนี่ยอุปทานความยึดมั่นถือมั่นมันหลงตนก็มายึดเอาธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมว่าเป็นตัวเป็นตนที่นี่ถ้าย้อนหลังเป็นอดีตที่นี่ ชาติภพที่พวกเราเกิดมามันเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆเป็นล้านๆแล้วเกิดมาแต่ละครั้งละคราวก็มาเอาสมบัติอันเดิมนี่แหละเป็นสัตว์ก็เหมือนกันตั้งแต่หมัดขึ้นมาจนถึงมดดำมดแดงมาถึงสร้างตัวใหญ่ๆทั้งสัตว์ทั้งบุคคลสัตว์น้ำสัตว์บกมีสมบัติเท่ากัน มีโลกอันนี้มีของสี่อย่างเท่านี้สรุปแล้วก็ มันหลงตน นั่นแหละชาติภพที่พวกเราเกิดมาถ้าย้อนหลังเป็นล้านบางทีที่นี่ก็พระพุทธเจ้ามาตรัสในโลกนี่ อยู่ในพระสูตรสัมพุทเทนี่ทั้งหมด ที่ท่านได้รัฐพยากรณ์เพียงย่อๆ 3,584,192 พระพุทธเจ้าแล้วผ่านมาแล้ว บางทีพวกเราเกิดพร้อมพระพุทธเจ้าองค์แรกก็ได้ทำไมมันจะตกค้างอยู่อย่างนี้ มันก็เพราะมันไม่เชื่อ มันไม่เชื่อพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ ที่ท่านประกาศศาสนาว่าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกพระหลานเกิดขึ้นในโลกมันไม่ได้ยิน ถ้าตามีไหมมีเหมือนกับตาไม้ไผ่ หูมีไหม เหมือนกับหูแอบเข้าเขาเนี่ยมันไม่รับธรรมพระพุทธเจ้าองค์ไหนมาเทศโปรดมันก็ไม่รับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ตัวข้างอยู่โลกทั้งผู้ที่พูดอยู่ในปัจจุบันเนี่ย เหมือนกันเท่ากันหลงมาด้วยกันเพราะฉะนั้นพวกเราตื่นจากหลับให้รู้เนื้อรู้ตัวนะให้รีบกระทำมาเป็นใจตรงของตนนะ ให้ถ้ามันไม่ผ่านไม่พ้นไปจริงๆก็ให้มัน ชาติภพให้มันสั้นเข้ามาย้อนเข้ามาถ้า ปฏิบัติเข้าไปอย่างน้อยก็ให้มันได้อาจละศรัทธาความเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนาที่ท่านให้ชื่อให้นามว่าพระโสดาตั้งมั่นในพระพุทธศาสนาแล้วไม่ไปเป็นอื่นเขาจะมาสอนสั่งสอนศาสนาอื่นลัทธิอื่นเป็นไปไม่ได้นี่พุทธศาสนาพุทธะกลับไปว่าผู้รู้ธรรมะก็คือธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเอาท่านสอนให้ละชั่วกับทำดีธรรมะคือธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าสังฆะก็คือผู้ปฏิบัติใครก็ตามพระนี่ไม่ได้อยู่กับผ้าเหลืองกับหัวโล้น ผมยาวๆผ้าดำๆแดงๆไม่เกี่ยวขอให้เอาจิตใจนี่เห็นธรรมสามข้อนี่เห็นทุกข์เห็นเหตุทุกข์เกิดเห็นนิโรธคือความดับทุกข์ถึงจิตถึงใจจนเกิดสลดสังเวชเข้าไปนี่ละจิตใจจะเป็นพระเป็นพระโสดานี่พระจิตใจเป็นพระไม่ใช่ร่างกายเป็นพระทีนี้พระพุทธเจ้าท่านมาสั่งมาสอนพวกเราก็ท่านสอนจิตสอนใจท่านไม่ได้สอนร่างกายสอนจิตสอนใจ ให้รู้ท่านให้ประโยคแรก ให้การก่อนจะปฏิบัติ ต้องรักษาศีลก่อนศีลนี่เป็นของดีที่สุดในโลก หลวงปู่เจริญท่านเทศวันนั้น สรุปแล้วหมดโลกในโลกกันสรุปแล้ว มีแต่ศีลเท่านั้น เป็นของดีในโลก มีครั้งหนึ่ง พระเจ้าจักรพรรดิเกิดขึ้นในโลก พระเจ้าจักรพรรดิมี สร้างแก้วม้าแก้วขุนคลังแก้วขุนพลแก้วแล้วก็แก้วสารพัดนึกอะไรก็ได้ทั้งนั้น ปรารถนาอยากได้อะไรได้ทั้งนั้นแต่มันก็ไม่สุขนี่เพราะฉะนั้นพระท่านเจ้า สู้ศีลไม่ได้ศีลนี่คืออะไรนะเป็นศีลถ้าพวกเราปฏิบัติไปตั้งต้นเป็นศีล5ศีล8ศีล10ศีล227ถ้ามันเป็นศีลจริงๆแล้วที่นี่มันจะมีศีลตัวเดียวศีลตัวเดียวอยู่ที่ไหน ศีลตัวเดียวก็คือดวงจิตดวงใจนี่ดวงจิตดวงใจนี่คือดวงศีลดวงจิตดวงใจนี่คือดวงธรรมที่นี่ถ้ารักษาศีลรักษาไปรักษาไปถ้ามาเป็นศีลมาเป็นธรรมแล้วที่นี่มันจะเกิดเมตตาที่เกิดเมตตาสงสารบุคคลอื่นสัตว์อื่นปรารถนาอยากให้บุคคลอื่นสัตว์อื่นมีความสุขกายสบายใจแล้วก็คิดจะช่วยบุคคลอื่นสัตว์อื่น ให้เขาพ้นจากทุกข์เพราะฉะนั้นท่านี้ ต่างคนก็ต่าง มีศีลมีธรรมประจำจิตจำใจนี่อยู่ร่วมกันมีมากมีน้อยเย็นทั้งนั้น เย็นทั้งนั้นไม่ทะเลาะเบาแว้งกันไม่ทะเลาะเบาแว้งกันไม่เห็นแก่ตัวเพราะฉะนั้นจะว่าดำเนินไปตามมรรค ของพระพุทธเจ้าเนี่ยสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธินี่ ที่นี่ มรรคข้อที่สองสัมมาสังกัปโปนี่ดำริออกจากกรรม จะถามว่ากรรมอยู่ที่ไหนก้อนสกลกายของพวกเรานี่แหละก้อนกรรมพระพุทธ ท่านพระพุทธเจ้าสมสอนให้หาหนทางออกจากกรรมออกจากกายหาหนทางทิ้งกายเพราะฉะนั้นจึงมาสั่งมาสอนให้พวกเรามาภาวนามาพิจารณาหนึ่งมาพิจารณาร่างกายให้เห็นว่ามันเป็นของไม่เที่ยงแปรปรวนเปลี่ยนแปลงหนึ่งมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความแปรปรวนในท่ามกลางมีความแตกสลาย ไปในที่สุดนั่นมันแปรปรวนมันน่าจะจีรังยั่งยืนมาสั่งมาสอนนอนนั้นให้พิจารณาให้เห็นเป็นของ โสกปรกโสโครก พิจารณาให้เป็นของ ไม่เที่ยงแปรปรวนเปลี่ยนเป็นมันเป็นอนิจจังไม่เที่ยงแล้วก็เป็นทุกขังเป็นทุกข์เป็นอนัตตานั่นแปลว่าคำที่ว่าอนัตตาของไม่ใช่ตนดินก็ไม่ใช่ตนน้ำก็ไม่ใช่ตนไฟก็ไม่ใช่ตนลมก็ไม่ใช่ตนตนของตนจริงๆมันอยู่ตรงไหนนี่เราตรงนี้เราที่ท่านให้ มาภาวนามาปฏิบัติหาหนทางทิ้งกายทิ้งกามก้อนสกลกายของพวกเรานี่นี่ละก้อนกามกามเป็นว่าของร้อนกามเป็นว่าไฟไฟอยู่ที่ไหนล่ะไฟราคะความกำหนัดยินดีในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัสไฟโทสะคือความโกรธไฟโมหะคือความหลงหลงอะไรที่นี่นั่นหลงอันเดิมนี่แหละหลงรูปหลงรูปหลงเวทนาหลงสัญญาหลงสังขารหลงวิญญาณนี่หลงสรุปแล้วก็หลงตนนี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้มาปฏิบัติมาปฏิบัติให้มันรู้ตนให้ไม่เห็นตนนี่เรียกว่า สัมมา สังกัปโปดำริออกจากกามดำริออกจากกายดำริออกจากกามกามตัวนี้ มันมีทั้งคุณมันมีทั้งโทษที่ โทษมันก็มหันต์ คุณมันก็อนันต์โทษมันก็มากคุณมันก็มากถ้ามันมีกามพวกเราก็ไม่ได้เกิดนี่เมื่อเกิดมาแล้วมันเป็นทุกข์แต่ว่าเป็นทุกข์พระพุทธเจ้าท่านมาสั่งมาสอน ให้หาทางทิ้งมันถ้าทิ้งกายกายไม่มีที่นี่กายไม่มีเวทนาไม่มีกายไม่มีสัญญาไม่มีกายไม่มีสังขารไม่มีกายไม่มีวิญญาณไม่มี คำที่ว่าเวทนาก็คือความเจ็บปวดร้าวเย็นร้อนอ่อนแข็งเป็นทั้งสุขทั้งทุกข์สารพัดอย่างที่เกิดขึ้นเรียกว่าเวทนาสัญญาก็คือความจำได้หมายรู้จำที่จำเสียงจำโน่นจำนี่ ดีก็จำชั่วจำไม่ดีไม่ชั่วก็จำสารพัดอย่างจำมันก็ไม่เที่ยงทำให้จิตใจเป็นทุกข์นี่สัญญาสังขารดิสังขารจิตใจความคิดความนึกความปรุงความแต่งดีใจเสียใจรักชังกลัวหลงแถวนี่ทั้งสังขารจิตใจสังขารร่างกายบวกกันนี่แหละจึงว่าสังขารที่วิญญาณวิญญาณหมายถึงความรู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นและทางกายและทางจิตใจท่านว่าจักขุวิญญาณรู้ทางตาโสตวิญญาณรู้ทางหูฆานะวิญญาณ รู้ทางจมูกชิวหาวิญญาณรู้ทางลิ้นกายวิญญาณรู้ทางกายมโนวิญญาณคือจิตใจนี่ละจังว่าจักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานะวิญญาณชิวหาวิญญาณ มโนวิญญาณเนี่ยนี่มัน ท่านให้ชื่อว่าขันธ์ขันธ์ รูปกับขันธ์รูปก็ผูก เวทนาก็ผูกสัญญาก็ผูกสังขารก็ผูกวิญญาณก็ผูก นี่นะ รูปก็มัดเวทนาก็มัด สัญญาก็มัดสังขารก็มัดวิญญาณก็มัดมัดอะไรมัดดวงจิตดวงใจเนี่ยให้ติดอยู่ในโลก คำที่ว่าโลกโลกดูที่ไหน โลกถ้าโลกในก็คือก้อนสกลกายของเราถ้าจิตใจยังมายึดร่างกายนี่ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลอยู่จิตใจยังเป็น มันยังเป็นโลกอยู่นี่ยังเป็นโลกนี่เรียกว่าโลกในคือร่างกาย และจิตใจของเรานี่โลกในโลกนอกกับบุคคลอื่นสัตว์อื่นต้นไม้ภูเขาเถาวัลย์ที่เรามองเห็นด้วยตาอยู่ในโลกนี่นี่ว่าสรุปแล้วโลกแปลว่าหมู่สัตว์ พ้องอยู่เป็นนิด โลกแปลว่าหมู่สัตว์ทั้งสัตว์เดรัจฉานทั้งสัตว์มนุษย์บวกกันให้ชื่อว่าโลก โลกแปลว่าร้อนเพราะฉะนั้นจะสรุปแล้วนี่ ตัวทุกข์เนี่ยสรุปแล้วของดีวิเศษที่สุดประโยคแรกใครก็ตามที่พวกเราจะมาปฏิบัติธรรมจะโผล่หน้าขึ้นมาให้เราดูประโยคแรกก็คือทุกข์ให้มันเกิดมามากๆเมื่อมันเกิดมามากๆจนไปถึงขั้นถึงขีดแดงพอดี จนหาที่ปองที่บางไม่ได้เมื่อมันขึ้นที่นี่เลยมันกลัวตายกิเลสไม่กลัวตายเมื่อกิเลสไม่กลัวตายเราก็มาจับเอาทุกข์เนี่ยเป็นอาวุธเข้าไปต่อสู้กับกิเลสเมื่อพอกิเลส มันหลบไปมันหายดีทุกข์มันก็หายไปด้วยกันมันก็ไม่มีอะไรมันก็เหลือแต่ดวงจิตดวงใจเหลือแต่ดวงรู้เพราะฉะนั้นน่ะดวงรู้นี่คือดวงจิตดวงใจของพวกเราเนี่ยไม่ ตัวรู้ผู้นี้เจ็บไม่เป็นเจ็บไข้ได้ป่วยไม่เป็น แก่ไม่เป็นเฒ่าแก่ไม่เป็นนั่นแก่ไม่เป็นเพราะอะไรเนี่ยเพราะมันมีรูปมันมีร่างจะเอาอะไรมาแตกจะเอาอะไรมาดับนั่น ตัวผู้รู้ดับไม่เป็นเนี่ย ไม่เป็นมีแต่มาหลงมาเกิดถ้ามาเกิดกัน เนี่ยพอมาเกิดปุ๊บเข้าไปตั้งต้นแต่เข้าไป เขาปฏิสนธิในครรภ์มารดาพระพุทธเจ้าท่านว่า ชาติปีทุกขาชราปีทุกขาพยาธิปีทุกขามรณะปีทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปยาสาปีทุกขาอปปิเยหิสปโยโคดุโคปิเยหิวิปโยโคดุโคยัมปิสังนาลปฏิตปีทุกขังสังคิเตนะปัญจุปทานขันธาดุขาอีดังโคปนภิกขเวดุขสมุทัยโยอริยสัจจังมันเป็นตัวสมุทัยศาสตร์พวกเขาเกิดมันนั่นแหละตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาเมื่อพวกเรามาเกิดเข้าไปตั้งอยู่ในครรภ์มารดานี่ แรกๆไม่มีอะไร ร่างกายตนตัวไม่มีมีแต่ดวงจิตดวงใจเข้าไป ตั้งครรภ์ ในครรภ์มารดาเพราะฉะนั้นหลวงปู่ยังเทียบว่าดวงจิตดวงใจ เทียบกับตัวพยัญชนะคือตัวกอไก่ตัวเดียวที่นี่ธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมได้มาจากบิดามารดาเนี่ยเทียบกับ ตัวสระสระอะสระอาสระอิสระอีสระอึสระอือสระอุสระอู อ๋อตั้งตัวกอไก่ขึ้น เอาสระมาผสมเนี่ยเอาธาตุมาผสมเนี่ยกอไก่กับกออากะกออากากออีกิกออีกีกออือคือกออือคือกออูกูกออูกู พอมาถึงกูเนี่ยเป็นตนเป็นตัวขึ้นมาเนี่ย กูกับมึงเนี่ยพากันสร้างโลกขึ้นกูคือใครกูก็คือบุรุษผู้ชายมึงก็คือผู้หญิงกูก็พูดคือผู้หญิงมึงก็คือผู้ชายเนี่ยกูก็คือสัตว์ตัวผู้มึงก็คือสัตว์ตัวเมียสี่ตัวนี่พากันมาสร้างโลกนี่สร้างแล้วได้อะไรเกิดมาที่นี่ได้ก้อนทุกข์มาได้ก้อนเจ็บก้อนปวดมาเมื่อมันแตกตายทำลายขันธ์ลงไปนั่นน่ะเสียอกเสียใจน้ำตาไหลเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านว่าตั้งแต่ร้องให้ตามกัน น้ำตาถ้ามันไม่แห้งมากกว่าน้ำมหาสมุทรทะเลมากไหมมาก ยังจะเกิดอีกไปข้างหน้าก็จะร้องไห้อีกไปข้างหน้าอีกเพราะฉะนั้นที่ว่า มันเสียดายตายอยาก ดินน้ำไฟลมนี่แหละที่นี่ทุกตัวทุกนี่ตัวสำคัญที่สุดเป็นของดีอันวิเศษของพระอริยเจ้าและของพวกเราด้วยถ้าพวกเราเห็นเพราะฉะนั้น ให้ดูให้ไม่เห็นมากๆไม่ได้หาทางหนี คำที่ว่าหาทางหนีหาอย่างไรสมมติว่ามันปวดแขนมากๆหาที่ปงที่วางไม่ได้ก็ถามหนังลองดูหนัง มึงปวดไหม ถ้าหนังไม่ให้คำตอบก็ถามเนื้อเนื้อไม่ให้คำตอบถามเอ็นเอ็นไม่ให้คำตอบถามกระดูกกระดูกไม่ถามกระดูกก็ไม่ตอบกำดูเข้าไปใครรู้ว่ามันเจ็บใครรู้มันขยับเข้าไปเมื่อเขาไปถึงความจริงแล้วมันไม่มี อยู่ในดวงจิตก็ไม่มีอยู่ในกายก็ไม่มีสุดท้ายก็สรุปแล้วก็เลยตัวเวทนาความสุขความทุกข์ความเจ็บปวดเลยกลายเป็นตัวอุบาทไม่เป็นตนเป็นตัวเกิดแล้วมันก็ดับของมัน มันไม่เที่ยงมันจีรัง มันไม่จีรังยั่งยืนมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเราท่านถึงว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นมันเป็นทุกข์สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นมันเป็นทุกข์สิ่งใดมันเป็นทุกข์สิ่งนั้นมันไม่ใช่ตน ทำความเข้าใจให้มันดีๆตรงนี้ ทุกข์แล้วนะไม่ใช่แล้วให้ทำความเข้าใจตนของตนจริงๆมันจะไม่มีอะไรอยู่ในนั้น ที่มันทุกข์ก็เพราะมันหลงเข้าไปยึดเฉยๆนั่นสรุปแล้วเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าพวกเราทั้งหลายแหล่นี่ถ้าอยากพ้นทุกข์ให้วางสุขในโลกอยากพ้นโศกให้เศร้าโศกาให้วางสุขในรักสุขทุกนี้ของมีประจำโลกมนุษย์เศร้าโศกเพราะสุขทุกทั้งสองเมื่อละโศกละทุกข์ได้เหมือนใจปองไม่เศร้าหมองขุ่นมัวชั่วนิรันดร์นั่นเห็นบ่เพราะฉะนั้นละอย่าลืมศีลตัวเองนั่นแหละของดีที่สุดคือศีลของดีที่สุดก็คือจิตใจอย่ามองข้ามตนเองเพชรนิลจินดาพวกควายพวกของหลอกของหลวงต่างหากดีที่สุดคือศีลเมื่อมันเป็นศีลจริงๆอันนั้นละของดีพิเศษในโลกของดีแท้ๆคือจิตใจของพวกเราคือศีล เพราะฉะนั้นศีลที่ฉะนั้นเราศีลอันใดที่เนี่ยศีลอันใดสมาธิอันนั้นสมาธิอันใดปัญญาอันนั้นปัญญาอันใดวิมุตติอันนั้นวิมุตติก็คือความหลุดพ้นพ้นไปจากที่ไหนพ้นไปจากที่เดิมนี่ละพ้นไปจากรูปจากเสียงจากกลิ่นจากรสจากเครื่องสัมผัสพ้นจากรูปจากเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่พวกเราพากันปรารถนาว่าขอให้ข้าพเจ้าถึงซึ่งพระนิพพานพระนิพพานก็คือนิพพิทานิพพิทาก็คือความเบื่อเบื่อไหมเบื่อรูปไหมเบื่อรูปเบื่อเสียงเบื่อกลิ่นเบื่อรสไหมเบื่อรูปร่างกายตนแดงไหมเบื่อ ร่างกายบุคคลอื่นสัตว์อื่นไหมถ้ามันเบื่อมันก็คือมันเบื่อถ้ามันไม่เบื่อมันก็คือมันไม่เบื่อถ้ามันเบื่อมันก็เบื่อหน่ายคลายความกำหนัดเมื่อคลายความกำหนัดจิตก็พ้นจิตก็เป็นเอกเทศตรงที่เมื่อเพราะฉะนั้นมาปฏิบัติทำให้จิตใจมาเต็มเมื่อมาเต็มแล้วที่นี่จะอยากเป็นอะไรจะอยากได้จะอยากมีอะไรจะอยากเป็นอะไรอีกจะอยากได้อะไรอีกของดีที่สุดก็คือดวงจิตดวงใจ นั่นเอาเราเอวังก็มีด้วยประการศนี